นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่หลักสิบล่างสูตรคู่คี่เนาะนะครับผมในสูตรคู่คี่ก็จะมีเลขตัวเดียวนะครับ มีเลขตัวเดียวเนาะนะครับผมคู่หรือคี่นะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับ ในสูตรหลักของเฮานะครับเฮาก็เทียบชนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าไปที่คู่ 16 เนาะในงวดที่ผ่านมาเป็นคู่ชุดนะครับ ที่เฮาจับใน 2 ตัวล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับ เข้าคู่ชุดสำหรับในชุดนี้นะครับ ผมเราจะมาดูที่เลขหลักสิบล่างสูตรคู่คี่นะครับ ผมในการประมวลผลนะครับเนาะเฮาก็มาตำแหน่งที่เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิมาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนนะครับเนาะนะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็คือใช้หลักหน่วยบน อันนี้เป็นหลักร้อยครั้งที่ 1 หลักสิบครั้งที่ 4 นะครับ เลข 3 ตำแหน่งนี้เอาประมวลผลร่วมกันนะครับ ก็จะได้เลขคู่คี่นะครับ ในหลักสิบล่างเนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาประมวลผลไปเลยนะครับ หลักหน่วยบนกับเลข 2 2บวก5เป็น 7 7บวก1ก็เป็น8นะครับ ได้ 8 ได้ 8 ก็จะเป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ เลขออกไปที่ 6 3 นะครับ 6 3 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับคู่คี่นะครับ ได้เลขคู่นะครับ เราก็จับไปที่เลขคู่ เลขคู่ก็จะมี 5 ตัวนะครับ ก็มาที่เลข 6 นะครับ เลขคู่เนาะนะครับ มาที่เลขคู่นะครับ มาต่อมานะครับ หน่วยบน101 14นะครับ ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 4 นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ5บวก6เป็น 1 1บวก8เป็น 9ได้เลขคี่นะครับ เลขออกไปที่ 31เนาะนะครับ ได้เลขคี่ เลขคี่ก็มาคือเลข 3 นะครับ คู่คี่ก็มีอย่างละ 5 ตัวเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก1เป็น 7 7บวก0ก็เป็น 7นะได้เลขคี่นะครับ เลขออกไปที่ 7 7นะครับ ก็มาตรงตัวนะครับ ในวันนี้มาตรงตัวนะครับ ได้เลขคี่นะครับ เลขคี่ก็มาคือเลข 7นี่เป็นหลักสิบล่างเนาะนะครับ แบบนี้เนาะ หรือเราจะจับเป็น 5 ตัวก็ได้นะครับ 5 ตัวคู่คี่ก็มีอย่างละ 5 ตัวก็มี 7 7 9 1 3 5 แบบนี้นะ ตัวนี้ก็ 9 1 3 5 7 แบบนี้เนาะนะครับ ก็มี 5 ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก7เป็น 3นะครับ เอาเลขออก 7เลขออก 7 7พะนะ เลขออก 8 5 8สนอกโอ้ย ตาเนาะ58โอ้ยคนละเรื่องเลย58กับ 77ลบไหมลบไหม58สนอกเอ้ย77 58ตาลิงตาไล่ไปตัวทีบตัวเด่นเนาะเอามาที่เลขคี่นะเลขคี่ก็มาคือเลข 5เนาะงวดต่อมานะครับ 6บวก7นะครับอันนี้6บวก1เนาะ6บวก1ได้7บวก0ได้7 6บวก7ได้3นะครับ6บวก7ได้3 3บวก0ก็ได้3ได้3ได้เลขคี่นะครับ ได้เลขคี่เลขออกไปที่7นะครับ7เนาะนี่งวดนี้จังแม่น77นะครับออกไปที่77ตัวนี้นะครับ ได้เลขคี่เลขคี่ก็มาคือเลข7นะครับงวดต่อมา8บวก8เป็น6 6บวก0เป็น6ได้6นะครับ ก็ได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ เลขคู่ก็มาในหลัก10นะครับออก61เนาะ61นะครับ ได้เลขคู่นะครับเลขคู่ก็มาคือเลข6มาตรงตัวนะครับ แบบนี้เนาะ งวดต่อมานะครับ6บวก9เป็น5 5บวก7เป็น2ได้2นะครับ ได้2ได้เลขคู่นะครับ วันนี้ได้เลขคู่ เลขคู่ก็มานะครับเลขออกไปที่87เนาะ87นะครับ ได้เลขคู่นะครับ เลขคู่ก็มาที่ หลัก10นะครับ งวดต่อมา8บวก4เป็น2 2บวก9เป็น1ได้1ได้เลขคี่นะครับ เลขออกไปที่3 7นะครับ ได้เลขคี่เลขคี่ก็มานะครับในหลัก10นะครับเนาะ มาต่อมานะครับ5บวก6เป็น1 1บวก3ได้4ได้เลขคู่นะครับ เลขออกไปที่2 2ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาในหลัก10นะครับเลข2มาเนาะเลขคู่นะครับ แบบนี้เนาะ นะครับ เอาว่าต่อมานะครับ2บวก6 2บวก6ก็เป็น8 8บวก9นะครับได้7นะ7นะครับ เลขออกไปที่52เนาะ52นี่ก็จะ ได้เลขคี่นะครับเลขคี่ก็มาคือเลข5เนาะในหลัก10นะครับ ต่อมานะครับ5บวก4เป็น9 9บวก4ได้3ได้3นะครับ3เลขออกไปที่16นะครับ ได้เลขคี่นะครับเลขคี่ก็มานะครับ ในหลัก10ล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรคู่คี่นะครับในหลัก10ล่างนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ โอ้ลมแห้งนะครับเนาะ ลมแรงนะครับลมหนาวเนาะ ประมวลผลไปเลยนะครับเนาะ6บวก6เป็น2 6 6 6 6 6 6 3ตำแหน่งเนาะ3เลขตัวเดียวกันนะ6 6 6 6 3 18ได้8ครับ เอานะครับในหลักสิบในงวดนี้ได้เลขคู่นะครับ หลักสิบในเลขได้เลขคู่ นะครับ แต่ว่าสูตร เด่นล่าง2สูตรนะครับชนแล้วมานะครับมันชนกัน2ตัวเนาะ7กับ8นะครับ มันชนกัน7กับ8นะครับใน ผมบ่แมน เนาะ อันนั้นมันเป็นเลขบนเนาะลืมโอ้นะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นได้เลขคู่นะครับในหลักสิบไปที่สูตรหลักของเรานะครับไปที่สูตรหลักของเรานะครับมีเลขคู่ตัวใดบ้าง สูตรหลักของเรานะครับพอใส่เลข2สูตรนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ใช้2สูตร นะครับงวดที่ผ่านมาก็ใช้2สูตรนี้ นะครับสำหรับหลักสิบ ล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ นะครับใช้2สูตรนี้ได้เลข6ตัวนะครับได้เลข6ตัว ถ้าเราจับคู่คี่ก็จะได้เลขเพียง3ตัวนะครับก็คือ913ในงวดที่ผ่านมาได้913นะ มาที่เลข1เลยนะครับ มาที่เลข1เนาะ นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเราก็ใส่2สูตรนี้เนาะในหลักสิบนะครับ ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาก็เท่าเดิมในงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาก็ได้6ตัวงวดนี้ก็ได้6ตัวกันนะครับแต่ว่าในหลักสิบนะครับมันเป็นเลขคู่นะครับจะเลข8นะ ได้เลข8นะครับเป็นเลขคู่นะครับในหลักสิบนะครับ เลข8นะครับเป็นเลขคู่นะครับ ถ้ามันเป็นเลขคู่นะครับเนาะเลขคู่มันจะมีอยู่3ตัวนะครับก็คือมี2 4 6 3ตัว2 4 6เลขคู่มีอยู่3ตัว แต่ตัวที่เราเน้นไปนะครับ ในเลขตัวที่เป็นเลขบรรชนมา2สูตรก็คือ ได้3กับ4นะ3กับ4นะครับ ก็คือเป็นเลขวิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง2ตัวได้3กับ4นะครับ3กับ4ตัวนี้นะครับ ก็จะมาที่ หลัก10เป็นเลขคู่นะมี3ตัว2 4 6นะ2 4 6ถ้า2 4 6นะครับก็จะไปที่ หลัก10นะครับก็จะไปที่แถวนี้เนาะ2 4แล้วก็6นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ2 4 6นะครับ2 4 6แต่ถ้าเราจับ3กับ4นะครับจะได้เป็นแบบนี้เนาะ3กับ4ตัวที่มี3กับ4นะครับอันนี้คือเด่นล่างนะครับ2ตัว3กับ4นะครับหลัก10ก็ต้องเป็นเลข4นะครับหลัก10ต้องเป็นเลข4เพราะว่ามัน มีเลขคู่ตรงกับตัวนี้ ตรงกับเลขเด่นเนี่ยนะครับสำหรับในคู่คี่นะครับในหลัก10ก็จะได้3ตัวเด่นไปที่3ตัวนะคู่คี่ เด่น3ตัว สามตัวเนาะ 2 4 แล้วก็ 6 สามตัวนะครับ มันเป็นเลขคู่นะครับ งวดนี้ เป็นเลขคู่ หลักสิบมีสามตัว 10ล่างเนาะ 2 4 6 เด่น 4นะครับ 2 4 6 เด่น 4นะครับ ในสองตัวล่างนะครับ นี่นะครับเนาะ จับไปสามตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิงในหลักหน่วยคู่คี่นะครับ อันนี้คลิปต่อไปนะครับ หลักหน่วยสูตรคู่คี่ แล้วก็หลักสิบสูตรห้าตัว หลักสิบล่างสูตรห้าตัว แล้วก็หลักหน่วยล่างสูตรคู่คี่ ในคลิปต่อไปเนาะนะครับ จังค่อยมาเบิ่งว่ามันจะได้เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ สำหรับในหลักสิบนะครับเนาะ นี่นะครับ คู่คี่เดินดีมากนะ คู่คี่นะครับ เดินมาเป็น 10 กว่างวดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 งวดพอดีเลยนะครับ งวดต่อไปเป็นงวดที่ 11 เนาะนะครับ เอาได้เลขคู่ เลขคู่มาเลข 6 ได้เลขคี่ เลขคี่มา ได้เลขคี่ เลขคี่มา ได้เลขคี่ เลขคี่ก็มา ได้เลขคู่ เลขคู่มา ได้เลขคู่ เลขคู่มา ได้เลขคี่ เลขคี่มา ได้เลขคู่ เลขคู่มา ได้เลขคี่ เลขคี่มา ได้เลขคี่ เลขคี่มาในงวดล่าสุด งวดนี้ได้เลขคู่นะครับ ได้เลขคู่ เลขคู่ก็มีอยู่ห้าตัว จับไปห้าตัวก็ได้นะครับ 0 2 4 6 8 หลักสิบล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งในคู่คี่ในหลักหน่วยจะได้ออกมาเป็นตัวใดเนาะนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผม แอดเซียเป็นทำนี้เนาะนะครับ นี่จะเป็นหลักสิบล่างสูตรคู่คี่นะครับเนาะ นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ลาเปิดไปเลย สวัสดีครับ